ครับมือนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น มา งานกีฬาองค์การบริหารตำบลศรีสุขเข้าใดบ่เคยผิดหวังเห็นความยิ่งใหญ่ของพี่น้อง เห็นการที่พี่น้องหลายๆชุมชน หลายๆหมู่บ้าน นะครับหลายภาคส่วนได้มาร่วมกันจัดแข่งขันกีฬา นะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกอบตทุกเทศบาลทุกชุมชน นะครับ สำหรับการแข่งขันกีฬามือนี้นะครับก็อยากกราบเรียนพี่น้องว่าการกีฬานั้นเป็นสิ่งสำคัญเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญกิจกรรมศิลปะดนตรีกีฬาวิชาการเป็นสิ่งสำคัญกีฬาเป็นยาวิเศษซอยให้ร่างกายเฮาสมบูรณ์แข็งแรงกีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับกีฬาสร้างความสามัคคีเพื่อให้พวกเฮาเฮ็ดงานกันเป็นทีมมีระเบียบมีวินัยมีความมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มาร่วมกันจัดกีฬานะครับอบตศรีสุขเกมครั้งที่สิบห้าในวันนี้มาเข้าได้กับบ่เคยผิดหวังครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดกีฬานะครับอบตศรีสุขเกมครั้งที่สิบห้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ